ครับเจอกันครับจากร้าน ดับเบิลยู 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 ดอท คอม นะครับ วันนี้จะมายิง Glock ยี่สิบสาม นะ ยิงมาละหลายรอบนี่มายิงด้วยแมกกาซีนยาว นี่เป็นแมกกาซีนที่แถมมากับตัวปืนนะ ก็จะไปอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อยู่ลักษณะประมาณนี้ อันนี้ผมจะมายิงด้วยแมกกาซีนยาวแล้วครับ อันนี้ซื้อถ้าลูกค้าท่านใดอยากอยากได้ซื้อแยกนะคนนั้นมีมีขายนะครับคนนั้นสามารถซื้อแยกได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ลูกเข้าไปก่อน Glock ยี่สิบสามมันจะ มันจะดีตรงที่มันรัวได้นะนะครับ มันจะมีโหมดอ่าโหมดรัว แล้วก็โหมดทีละนัด เราคอยดูแล้วกันว่ามันจะ รัวแรงขนาดไหน โดยใช้ตัวนี้ ปกติตัวนี้มันจะได้ประมาณ สิบสี่ นัด อันนี้ สามสิบ นัด เจ้าก๊อกมันดีตรงนี้แหละครับ มันสามารถตกแต่งเพิ่มแมกกาซีนอะไรได้ แมกกาซีนยาวก็ได้ รุ่นอื่นก็แมกกาซีนอะไรก็หายาก ของ ดับเบิลยู อี นี่ work สุดเลย เป็นของไต้หวันนะพวกนั้น ใส่ลงมาใน รางเลย นี่เต็ม เต็มปุ๊บแล้วก็เติมแก๊สเลยครับ เติมแก๊สลงมา ในแมกกาซีนนะนะ อืมตัวนี้จะเติมนานหน่อยนะครับ เพราะว่า แมกกาซีนเขายาวจุแก๊สได้เยอะเอาง่ายๆแล้วมาดูกันตัวนี้ ว่ารัวแล้วมันจะมันขนาดไหนครับดู อันดับแรกแล้วก็ใส่แมกกาซีนเข้ามาในตัวปืน นะครับ ปลดสไลด์ครับ นะครับ ผมจะปรับยิงเซนนัดก่อนก็คือยิงเป้าซ้ายกับขวาตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะรัว automatic ไปเลยครับ ต่อไปปรับเป็นโหมด auto นะครับ full auto แล้วครับ ปึ๊บ เห็นไหม สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับนี่แก๊สยังเหลืออยู่นะเดี๋ยวลองดูว่า แก๊สจะเหลือยิงได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเติมให้ดูเลย ผมรู้สึกว่าแก๊สจะยังมีอยู่นะ เพราะแรงยังไม่ตกนะ เดี๋ยวเติมกระสุนไปเดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาเป้ามากองไว้เลย คราวนี้จะถล่มให้มันนั่นไปเลย มาดูกันครับ ใส่แมกกาซีนมา ปลดสไลด์ โอเคแก๊สยังเหลืออยู่เนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราปล่อยทิ้งออกไปแล้ว เพราะว่ามันเบาเหลือเบาแล้ว นะครับ มันมาก เอาง่ายๆชอบรุ่นรุ่นไหน อยากได้ ยิงเยอะยิงรัวแบบนี้ก็ซื้อแม็กไปได้นะครับไม่แพงเข้าดูในเว็บแล้วกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามร้านผมเลยมันจะมีคลิปลงเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆสินค้าใหม่มาอัปเดตลงเรื่อยๆ เออลืมบอกไป ตรงใต้คลิปเนี่ยมันจะมี ไลน์ ไอ ดี ของร้านนะเป็น ไลน์ ไอ ดี ตัวใหม่ เป็นอ่าแอดแอด Rollothailand ครับแอด Rollothailand นะครับ หรือกดเข้าไปตรงลิงก์นะแอด Rollothailand มันก็จะเด้งไปไลน์เลยหรือจะดูชมสินค้าใน ในร้านว่ามีอะไรบ้างก็กดเข้าไปที่ลิงก์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ใต้วิดีโอเนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท อัปเดต ดอท คอม หรือติดตามทางร้านได้ก็จะมี ดับเบิลยู ดับเบิลยู YouTube Channel ใต้วิดีโอ ยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary?
Lights set my heart on fire. Where are you now? These shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright, the faint lights, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary?